ตอนที่ 3017 ลักพาตัวคน ครั้นเห็นเด็กสาวถูกโยนลงมาจากหลังคาเฟิ่งจิวเขย่งปลายเท้ากระโดดขึ้นไปรับร่างบางเอาไว้ ก่อนจะหมุนร่างกลางอากาศและทิ้งตัวลงบนพื้น จากนั้นก็ส่งต่อเด็กสาวให้เจ้าเมืองที่สาวเท้าเข้ามาเร็วๆ ทว่าเมื่อเงยหน้าขึ้นไปอีกครั้งกลับเห็นคนชุดดำขว้างบางสิ่งลงมา ควันหนากลุ่มหนึ่งลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณบดบังการมองเห็นของพวกเขา ขณะที่คนชุดดำคิดจะฉวยโอกาสนี้หนีไปเฟิ่งจิวกระดิกนิ้วมือ เข็มเงินเล่มหนึ่งพุ่งออกไปอึก เสียงโอดครวญดังขึ้นร่างของคนชุดดำที่กำลังกระโดดขึ้นไปร่วงตกลงมาจากหลังคา ล้มกลิ้งลงมาบนพื้นเขาพยายามจะลุกขึ้น แต่ก็ถูกหวันเยี่ยน13ที่กระโดดลงมาจากข้างบนเหยียบร่างของเขากลับลงไปบนพื้นอีกครั้ง ขณะที่หวันเยี่ยน13กระชากคอเสื้อของเขาขึ้นมาหมายจะซักถามร่างของคนชุดดำกระตุกสั่นราวกับเส้นเอ็นตึงเกร็งไปทั้งตัว ดวงตาเบิกกว้างก่อนจะล้มพับลงไป ทั้งสองขมวดคิ้วนึกไม่ถึงว่าจะตายไปทั้งอย่างนี้เลยเซียวรูเซียวรูเจ้าเมืองเอาเสื้อตัวนอกสวมทับร่างกายของลูกสาวที่สวมแค่เสื้อตัวในพางขานเรียกแต่ไม่เห็นท่าทีว่าลูกสาวจะตื่น แค่ถูกวางยาสลบเท่านั้นไม่เป็นไรรอพรุ่งนี้เช้านางก็ตื่นขึ้นมาเองเฟิงจิวเอ่ยปลอบใจเจ้าเมืองได้ฟังคำพูดของเฟิงจิวเจ้าเมืองจึงพยักหน้าข้าจะส่งเซียวรูกลับห้องก่อนเอ่ยจบก็ส่งลูกสาวของเขากลับห้องขณะเดียวกันก็เพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัย บนตัวคนชุดดำมีกลิ่นอายชั่วร้ายวันเยี่ยน13เอ่ยก่อนครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วพูดอีกว่าน่าจะเป็นคนของพรรคมารเพียงแต่เหตุใดคนของพรรคมารมาปรากฏตัวที่เมืองแห่งนี้ คนของพรรคมารมาจับผู้หญิงคนนี้ไปทำไมกันนะอีกอย่างก็ส่งมาแค่คนเดียวน่าแปลกจริงๆเฟิ่งจิวเอ่ยเธอมองคนที่อยู่บนพื้นถามเจ้าเมืองดูหน่อยเถอะบางทีเขาอาจจะรู้อะไรบางอย่าง วันเยี่ยน13พยักหัว หลังจากที่เจ้าเมืองพาลูกสาวเขาไปพักผ่อนเรียบร้อยแล้ว ก็มาหาเขาทั้งสองยังไม่ทันเอ่ยปาก เจ้าเมืองก็โบกมือเป็นเชิงบอกไม่ต้องพูดแล้วข้ารู้ว่าพวกท่านอยากถามอะไรใช่แล้วข้ามีเรื่องปิดบังอยู่จริงๆเขาถอนหายใจบอกว่าคืนนี้ที่ข้าเล่าเรื่องภูเขาหินให้พวกท่านฟังมากมายขนาดนี้ แต่กลับไม่ได้บอกเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของพวกเราพักนี้ในอำเภอของเรามีเด็กสาวหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแล้วเพราะเหตุผลนี้แต่ละบ้านจึงหวาดระแวงกัน หลายคนที่มีลูกสาวและค่อนข้างมีฐานะก็ย้ายหนีไปในเมืองแล้ว บางบ้านก็ปิดประตูไม่ให้ลูกสาวออกจากบ้านเลยเพราะกลัวลูกสาวจะหายตัวไปข้าเองก็เคยคาดเดา การหายไปของลูกสาวของชาวบ้านน่าจะเป็นเพราะเกิดอะไรขึ้นที่ภูเขาหินแน่นอน เพียงแต่ไม่กล้า บอกใครเพราะข้าไม่มีความสามารถนั้นที่จะไปช่วยพวกเขาข้าเองก็ทำได้แค่ดูแลลูกสาวของตัวเองดีๆไม่ให้เกิดอะไรขึ้นกับนางก็พอแล้วข้ารู้ว่าข้าเห็นแก่ตัวแต่ข้าไม่มีทางเลือกนี่นาหวันเยี่ยน13เอ่ยด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมอย่างนั้นท่านก็ควรบอกพวกเราให้พวกเรารู้เรื่องไว้สักหน่อยและรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เฟิงจิวยิ้มยิ้มเธอกลับไม่ใส่ใจแค่พูดว่าข้าคิดว่าท่านเจ้าเมืองน่าจะคิดเหมือนกันว่าหากพวกข้าสองคนเข้าไปในภูเขาหินแล้วจะกลับออกมาไม่ได้อีกกระมังหากพูดเรื่องนี้กับพวกข้าก็เกรงว่าจะสร้างปัญหาโดยไม่จำเป็นธรรมชาติของมนุษย์เธอเองก็เข้าใจดีอย่างไรเสียก็ไม่ใช่ทุกคนจะจัดการเรื่องราวนอกเหนือความสามารถของตนเองได้ ตอนที่ 3018 ผีน้อย ขอโทษด้วย เจ้าเมืองก้มหน้าอย่างละอายใจ เอาละข้าจะกลับไปนอนสักหน่อยเฟิ่งจิวบอกจากนั้นก็หมุนตัวกลับห้องโดยไม่พูดอะไรอีก หวันเยี่ยน13มองเจ้าเมืองแวบหนึ่งจากนั้นก็เดินกลับห้องไปด้วย วันต่อมาทั้งสองจากไปทันทีที่ฟ้าสาง พวกเขามุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่บนภูเขายิน ระหว่างที่อยู่บนทางเดินเส้นเล็กๆแม่หนูน้อยเจ้าเป็นใครกันแน่ พวกเขาสองคนก็เดินทางร่วมกันมาหลายวันแล้ว เขากลับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอีกฝ่ายเลยนอกจากชื่อเฟิ่งจิว เป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นน้องสาวร่วมสาบานของหวันเยี่ยนเช่นวาทำไมหรือคิดจะสืบประวัติข้าหรือเฟิ่งจิวยิ้มยิ้มเอียงหน้ามองเขาแวบหนึ่งฮ่าฮ่าข้าจะสืบประวัติของเจ้าไปทำไมข้าแค่คิดว่าเจ้ามีความสามารถไม่น้อยอย่างนี้ เป็นใครมาจากไหนกันแน่ข้าเพิ่งมาถึงที่นี่ไม่นานลงมาจากบันไดสู่แดนเซียนเฟิ่งจิวตอบก่อนจะล้วงผลไม้สองลูกออกมาแล้วโยนลูกหนึ่งให้เขาวันเยี่ยน13รับผลไม้ไปก็ตะลึง ลงมาจากบันไดสู่แดนเซียนหรือไม่ธรรมดาเลยนี่ ไม่มีใครพาเจ้ามาหรือไม่นะเฟิ่งจิวสายหน้าหากคนที่นี่ต้องการพาคนในตระกูลที่อยู่เบื้องล่างขึ้นมา ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ แต่หากไม่มีคนพามา ก็ทำได้เพียงต้องมีวรยุทธ์ระดับจักรพรรดิเซียนถึงจะขึ้นมาเองได้ด้วยเหตุนี้พอเธอบอกว่าขึ้นมาเองสายตาที่หวันเยี่ยน13มองเธอก็แปลกไปเพราะหากเธอไม่พูดเขาก็ไม่รู้ว่าเธอมีวรยุทธ์ถึงระดับจักรพรรดิเซียนแล้ว แต่ทว่าวรยุทธ์ของเธอในตอนนี้ไม่ใช่แค่ระดับจักรพรรดิเซียนแล้วจีจีร้ายกาจดูไม่ออกเลยจริงๆ เขาจ้องเฟิงจิวก่อนจะยิ้มกว้างอย่างนั้นเจ้ามีคนในดวงใจหรือยัง หากไม่มีลุงจะแนะนำให้เจ้าตระกูลหวันเยี่ยนของเราขึ้นชื่อเรื่องหนุ่มหล่อสาวงามชนะ เฟิงจิวไม่พูดอะไรเพียงมองเขาด้วยสายตาที่เหมือนจะยิ้มแต่ก็ไม่ยิ้ม ดูสายตาเจ้าสิอะไรกันทำไมข้าไม่หล่อข้ารูปไม่งามหรือข้าไม่ใช่ผู้ชายหรือหวันเยี่ยน13แค่นเสียงข้าจะบอกเจ้า อย่างข้าเขาเรียกว่าชายกำยำล่ำสัน หนุ่มหน้าละอ่อนทั่วเทียบไปไม่ติด แต่ละคนในตระกูลหวันเยี่ยนล้วนเป็นเหมือนข้าผู้หญิงแต่ละคนงดงามดุจดอกไม้แน่นอน น้อยคนที่จะเหมือนอย่างเชี่ยนวาขณะพูด เขากัดผลไม้กินหนึ่งคำก่อนจะพูดอย่างแปลกใจว่า ผลไม้วิญญาณหรือดูท่าเจ้าจะซ่อนของดีไว้ไม่น้อยทีเดียว ท่านดูข้างหน้าเฟิ่งจิวพยักพเยิดขณะที่สายตาจับจ้องไปข้างหน้าใต้แสงแดดกลางวันแสกๆเด็กน้อยอายุ4-5 ขวบกลุ่มหนึ่งกำลังเล่นกันอยู่บนถนน เสียงหัวเราะของคนพวกนั้นดังมา เงาร่างพวกนั้นกระโดดโลดเต้นอยู่บนถนน วิ่งเล่นไล่จับกันดูเหมือนลูกชาวบ้านทั่วไป แต่หากดูดีๆจะเห็นว่าใต้แสงอาทิตย์เจิดจ้าบนทางเดินเล็กๆก็มีแสงสาดส่องเช่นกัน แต่เด็กพวกนั้นกลับไม่มีเงาอีกอย่าง แม้พวกเขาจะวิ่งเล่นไล่จับกันอยู่ แต่เท้าของพวกเขากลับไม่สัมผัสพื้นดิน ผีน้อยหรือหวันเยี่ยน13ชะงักงันเงยหน้ามองแสงแดดอันเจิดจ้าบนท้องฟ้า ภายใต้แดดที่แรงขนาดนี้ผีน้อยพวกนั้นกลับกล้าออกมาวิ่งเล่น เขาสาวเท้ายาวๆไปข้างหน้า ผีน้อยพวกนั้นเห็นเขาพุ่งตัวเข้าไปอย่างดุดัน ต่างก็กรีดร้องและหนีไปอย่างรวดเร็ว เฟิงจิวเดินตามอยู่ข้างหลังรู้สึกว่าที่นี่แปลกจริงๆ ตอนนี้พวกเขาน่าจะอยู่ห่างจากภูเขาหยินอีกระยะหนึ่งเลยทีเดียว แต่กลับเกิดสถานการณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วตามหลักกลางวันแสกๆไม่น่าจะมีพวกภูตผีวิญญาณปรากฏเช่นนี้ นอกเสียจากว่าผีพวกนี้จะฝึกตนจนไม่กลัวแสงแดดได้แล้ว